ท่านผู้ชมครับ ปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิตวันนี้ อยู่ที่หน้าทำเนียบรัฐบาล และ อยู่กับการชุมนุมของคปท.เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย ช่วงที่ผ่านมาคุณนิติธรล้ำเหลือที่ปรึกษาคปท.เล่าให้ฟังถึงการก่อเกิดของคปท.เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คุณนิติธรครับ จากวันนั้นมาเนี่ย ยาวนานพอสมควรนะแล้วผ่านอะไรมาเยอะ
ครับ
ความรุนแรงเป็นเรื่องหนึ่งที่ผู้ชุมนุมของคปท.ถูกกระทำซ้ำแล้วซ้ำอีก เรื่องนี้คุณนิติธรและชาวคปท.คิดกันอย่างไรบ้างกับการชุมนุมนี้
คือเรามองอย่างนี้นะครับเรามองว่าการชุมนุมครั้งนี้เนี่ย ยากที่จะหลีกเลี่ยง การถูกกระทำด้วยความรุนแรง
ห้าห้า
นะครับ ดังนั้นที่ผ่านมาเนี่ยเราจึงเสนอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะรับสถานการณ์
ห้า
นะครับ แต่เราจะไม่ใช้ความรุนแรง
ครับ
แต่ต้องเตรียมพร้อมที่จะรับสถานการณ์ความรุนแรงเพราะว่า อันที่หนึ่งนั้นเนี่ยผมคิดว่าฝ่ายรัฐเนี่ยย่ามใจ
ห้า
ตำรวจเองก็ย่ามใจ กระทำการใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุมแบบม้วนเดียวจบกรณีขององค์การพิทักษ์สยามหรือเสอ้าย
ห้าห้าห้า
นะครับแล้วสัญญาณในช่วงวันที่สิบที่เตรียมที่จะใช้กับกองทัพประชาชนโค่นล้มระบอบทักษิณที่มาชุมนุม
ครับ
ก็มีสัญญาณชัดเจนมีการเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจมามาก
ห้าห้าห้า
ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการชุมนุมนี้ก็คงจะหลีกไม่พ้นที่จะต้องถูกใช้ความรุนแรง
ครับ
ฉะนั้นจะต้องเตรียมความพร้อมของพี่น้องประชาชนให้เขาพร้อม
ห้า
ให้เขารู้ไม่มีการโกหก
ห้า
บอกให้รู้เลยว่าจะต้องเผชิญกับความรุนแรง
มีสถานการณ์ที่อาจจะเกิดอะไรบ้าง
นะครับพร้อมหรือไม่พร้อม
ครับ
และเราก็จะต่อสู้ด้วยมือเปล่า
ห้า
ต่อสู้ด้วยสันติวิธี
ห้า
ถ้าไม่พร้อม ก็ต้องเลิก
ห้า
ก็ต้องยุติการชุมนุม
ห้าห้า
เพราะสิ่งที่เราเรียกร้องนั้นเนี่ยเข้าใจว่า เออมันจะกระเทือน โครงสร้างของอำนาจรัฐมากอยู่พอสมควร
ครับ
ฉะนั้น ก่อนหน้าที่จะจะนำเสนอตรงนี้เนี่ยผมย้อนไปนิดหนึ่งผมก็สรุปปัญหา
ครับ
ให้ฟังว่าปัญหาที่เกิดขึ้นของประเทศไทยในขณะนี้เนี่ยมันมีอยู่สองส่วนนี่สรุปกันแบบหยาบๆเพื่อให้นักศึกษา
ครับ
ทำความเข้าใจกับเหตุการณ์บ้านเมืองหลังจากแลกเปลี่ยนกันมา
ห้าห้า
ผมบอกว่าบ้านเมืองมันมีปัญหาอยู่สองส่วนส่วนที่หนึ่งก็คือ ส่วนที่การเข้าสู่อำนาจรัฐ
ครับ
เราจะเห็นว่ามีการตั้งพรรคการเมืองมีการซื้อพรรคการเมืองใช้ทุนจำนวนมหาศาลทุจริตการเลือกตั้ง
ห้า
ซื้อซื้อเจ้าหน้าที่หน่วยเลือกตั้ง ซื้อสื่อมวลชน นำเสนอโครงการประชานิยมที่ไม่คำนึงถึงความเสียหายประเทศ
ห้า
เพื่อเข้าสู่อำนาจรัฐให้ได้
ครับ
ฉะนั้นพออีกอันหนึ่งก็คือการใช้อำนาจรัฐการบริหารอำนาจรัฐ
ห้า
ตรงนี้จะเห็นว่า รัฐบาลนักการเมืองทุกพรรคนะครับ ไม่ยึดถือหลักนิติธรรมในการบริหารราชการในการบริหารประเทศ
ฮะ
ไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนคำนึงถึงผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลัก
ครับ
ส่วนประชาชนนั้นเนี่ยก็จะได้แค่เศษ ที่เหลือ
ฮะ
เพียงแต่ว่าพรรคไหนจะให้ประชาชนมากหรือพรรคไหนจะให้ประชาชนน้อย
ครับ
เท่านั้นเองนี่คือสรุปปัญหาสองปัญหาที่ต้องไปกำหนดว่างั้นมันต้อง มันต้องมีการปฏิรูปประเทศ
ฮะ
อีกอันหนึ่ง ถ้าเราชุมนุมครั้งนี้แน่นอนเราต้องเผชิญกับความรุนแรง
ฮะ
นะครับอันที่หนึ่งนั้นเนี่ยผมก็บอกพี่น้องประชาชนว่า ในขณะนี้มั่นใจได้ว่าเราชุมนุมโดยใช้เสรีภาพตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญและ
ครับ
อยู่นอกเขตพรบความมั่นคง
ตั้งแต่อุรุพงษ์
ครับ ตำรวจไม่สามารถที่จะมาสลายการชุมนุมได้
ฮะ
ผมก็นำเสนอแนวคิดนี้ให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อสร้างความมั่นใจ
ครับ
ในขณะเดียวกันก็ต้อง ก็ต้องพร้อมที่จะรับสถานการณ์
ฮะ
ในขณะเดียวกันเราก็จัดพื้นที่ชุมนุมที่จะต้องมีแนวเขตป้องกันในการดูแลความปลอดภัย
ครับ
นะครับมีการอาสามีคนทำหน้าที่ในการดูแลความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชนให้เกิดความมั่นใจ
ฮะ
แม้เราจะนำเสนอการปฏิรูปประเทศไทยเนี่ยแต่เนื้อหาสาระถ้าติดตามกันเนี่ย ในช่วงเจ็ดวันแรกเนี่ย ผมไม่ได้พูดเรื่องการปฏิรูปประเทศไทย
ครับ
ผมพูดเรื่องการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นหลัก
ฮะ ฮะ
นะครับ เหตุที่ผมพูดถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยและผมก็พูดเชื่อมโยงไปถึงความสัมพันธ์ของตำรวจกับนักการเมือง
ฮะ
เหตุที่ผมต้องนำเสนอตรงนี้เพราะว่าผมต้องการที่จะ ลดความกลัว
ฮะ
และเพิ่มความกล้าให้กับพี่น้องประชาชน
ฮะ
และผมคิดว่าหน่วยงานที่นักการเมืองพรรคเพื่อไทยจะใช้มีประสิทธิภาพสุดคือตำรวจ
ครับ
ฉะนั้นจะต้องไม่ทำให้ ประชาชนที่มาชุมนุม
ฮะ
กลัวตำรวจต้องลดความกลัวและเพิ่มความกล้าในขณะเดียวกันก็ลดความบ้าบิ่นของตำรวจ
ฮะ
ใช่ไหมผมทำสามส่วนนี้ในช่วงเจ็ดวันแรกฉะนั้นการปราศัย
ฮะ
ในช่วงเจ็ดวันแรกจะเห็นว่าผมพุ่งตรงไปที่ตำรวจ
ครับ
และผมชี้ถึงความสัมพันธ์ของตำรวจกับ นักการเมือง
ฮะ
ให้คนเห็นชัดมากที่สุด
ครับ
ในขณะเดียวกันก็เห็นว่าถ้าเรายืนอยู่อย่างนี้เราทำถูกชอบด้วยกฎหมายเนี่ยตำรวจไม่สามารถที่จะล้ำเส้นเข้ามาได้
ฮะ
นะครับนั่นก็ทำให้การชุมนุมมันยันอยู่ได้
ฮะฮะ
พอผ่านมาก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเจรจา
อ๋อ
นะครับเราก็เจรจากันด้วยหลักสิทธิเสรีภาพ
ครับ
หลักกฎหมาย นะครับอันนั้นก็ทำให้ประชาชนนั้นเนี่ยเกิดความมั่นใจ
ครับ
นะครับจากนั้นเนี่ยผมก็ เริ่มโดยการพามวลชนเดิน
อ่าฮะ
นะครับ พอมีการเจรจากับตำรวจตำรวจไม่สามารถที่จะจะขอให้ยุติการชุมนุมได้และเราก็ไม่ยอมเรายืนยันว่าเป็นเสรีภาพของเราเต็มที่
ฮะ ฮะ
ผมก็สร้างความมั่นใจให้ให้กับพี่น้องโดยการพาพี่น้องเดินเข้าพื้นที่ความมั่นคง
ฮะ
ครั้งแรกผมก็พาเดินมาที่ พระบรมรูปรัชกาลที่ห้า
ครับ
ตรงกับวันที่ยี่สิบสามเพื่อมาสักการะ
อ่าฮะ
มาระลึกถึงพระคุณของรัชกาลที่ห้า
ครับ
นะครับก็มีข่าวว่าจะมีการสกัดกั้นมีการขวางและก็บอกจะไม่ให้อ้างเหตุความมั่นคงผมก็บอกว่า ระหว่างกฎหมายความมั่นคงกับความจงรักภักดีของประชาชนเลือกเอา
ฮ่าฮะ
ผมจะเดินหน้าคุณจะจับคุณก็จับ
ครับ
ผมก็พาพี่น้องประชาชนเดินหน้า ครั้งที่สองผมก็พาเข้าไปที่วัดพระแก้ว
ฮ่า
ไปศาลหลักเมืองไปสร้างขวัญกำลังใจให้ประชาชนด้วยไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเป็นการทดลองเข้าเผชิญ
ฮ่าฮะ
ในพื้นที่ความมั่นคงเพื่อจะดูปฏิกิริยาของตำรวจ
ครับ ฮ่า
นะครับว่า จะเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการประชุมหารือในส่วนของ กองทัพประชาชนและกองทัพธรรม
ฮ่า
ก็จะเคลื่อนมารวมกันและกองทัพธรรมก็เคลื่อน แยกไปที่ สะพานผ่านฟ้า
ฮ่า
นะครับส่วน ของคปท.ก็เคลื่อนอีกวันหนึ่ง
ฮ่า
แล้วก็เคลื่อนมาชิดแนวแบรีเออร์ด้านมัฆวาน
ฮ่า
นะครับเหตุที่เราต้องมุ่งตรงสู่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยในขณะนั้นเนี่ยเนื่องจากว่า เราต้องการ ที่จะปฏิเสธไม่ให้ รัฐบาลที่ไม่ชอบธรรม
ครับ
ไม่ยึดถือกฎหมายไม่เคารพกระบวนการยุติธรรมตรากฎหมายเพื่อประโยชน์ของตัวเอง ไม่ควรมาใช้สถานที่ที่เป็นภาษีของประชาชน
ฮ่า
นี่คือเป็นเหตุที่คปท.ต้องเข้ามาดูแลทำเนียบรัฐบาล
ครับ
ต่อสู้กันในเชิงเนื้อหาและในเชิงสัญลักษณ์ด้วย
ฮ่า
วันที่มาถึงมัฆวานนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็มาตั้งแถวกั้นก็เจรจากัน ผมก็บอกว่าแม้คุณจะประกาศพื้นที่พรบความมั่นคงก็ตามที แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณใช้พื้นที่ความมั่นคงเต็มที่คุณประกาศทั้งหมด
ฮ่า
แนวเขตเฉพาะของคุณคือแนว barrier เท่านั้นไม่งั้นคุณจะกั้นแนว barrier ไว้ทำไม
กั้นไปทำไม
ถูกไหม
<laughs>
แล้วพื้นที่ที่มาเนี่ยผมเดินมาแล้วแล้วผมส่งคนมาสำรวจทุกวัน
ฮ่า
นะครับว่า ยังเปิดร้านเหล้าสนามมวยยังเปิดได้คาราโอเกะยังเปิดได้
ฮ่าฮ่า
ร้านเหล้าต่างๆการสัญจรไปมาทุกคนไปได้หมด
ฮ่า
ฉะนั้นนั่นหมายความว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่แค่การตรวจตาอาจจะเข้มหน่อยกว่าปกติแต่ไม่ได้ห้ามการชุมนุม
ฮ่า เป็นทนายความนี่มุมกฎหมายชัดเจน
ผมก็บอกเขาชัดเจนฉะนั้นคุณไม่มีสิทธิ์ห้ามผมคุณจะห้ามผมได้แต่เมื่อผมข้าม
<laughs>
barrier ไป
ฮ่า
นั่นคือคุณกำหนดเขตด้วยตัวคุณเองแล้วผมไม่ได้ไปกำหนด
ฮ่า ฮ่าฮ่า
ฉะนั้นผมทำตามกฎหมายทุกอย่าง
ครับ
นะครับ ฉะนั้นก็ทำให้เราชุมนุมอยู่ บริเวณ มัฆวานได้
ครับ
นะครับหลังจากนั้นเราก็พาพี่น้องเคลื่อนไหวไปตามถนนหนทางต่างๆเพื่อไปประกาศเจตนารมณ์เพื่อไปบอกกล่าวการชุมนุม
ฮ่าฮ่า
เหตุที่เราทำอย่างนี้เพราะว่า ผมมองว่าสังคมไทยเนี่ย เป็นสังคม เทคนิค
ยังไง
คือไม่สนใจองค์ความรู้
อ่า
ต้องการรู้เฉพาะที่เอาแบบรวดรัด รู้เร็ว ใช้ได้เร็ว เล่าต่อได้เร็ว
สำเร็จรูป
สำเร็จรูป ไม่สนใจเนื้อหา
<laughs>
เป็นสังคมที่ที่ไม่สนใจองค์ความรู้
ฮ่าฮ่า
ไม่ให้ความสำคัญกับองค์ความรู้ แต่เป็นสังคมที่เรียกว่าทุกคนก็มีความรู้
ฮ่า
แต่ไม่สามารถนำความรู้มาใช้ได้ อีกอันหนึ่งในลักษณะเดียวกันคือเป็นสังคมที่สนใจข่าว
ฮ่า
แต่ไม่สนใจข้อมูล
ฮ่าฮ่า
นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อจะชุมนุมแล้วเราคิดว่าเราต้องชุมนุมแบบปักธงเดินหน้าต่อเนื่องจนกว่าภารกิจเราจะสำเร็จเนี่ยเราต้องไปสื่อสารด้วยตัวเราเอง
ครับ
จะอาศัยข้อมูลข่าวสารไม่ได้
ครับ
อาศัยโซเชียลมีเดียอาศัยการเผยแพร่ข่าวอย่างเดียวไม่ได้ ฉะนั้นต้องเดิน
ฮ่าฮ่า
เดินเพื่อให้เป็นข่าวทุกวัน และข่าวเขาจะบอกวัตถุประสงค์ของเราเองกับพี่น้องประชาชน
ครับ ครับ
นั่นจึงเป็นที่มาว่าทำไมถึงคปท.ถึงเดิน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 ตลอดเวลา
ช่วงหลังของการชุมนุมก็ยังเดิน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 มาอยู่
ก็ยังเดิน ผมคิดว่าสังคมไทยต้องการคนที่ที่มุ่งมั่น
นะฮะ ฮ่าฮ่า
สังคมไทยเป็นสังคมที่ให้เวลาในการพิสูจน์
ฮ่า
และก็จะร่วมมือเมื่อการพิสูจน์มาถึงระดับหนึ่ง
ครับผม
นะครับ
เนื่องจากชุมนุมนานเป็นเรื่องยาวพอสมควรและผมคิดว่าเป็นเรื่องดีมากที่วันนี้คุณนิติธรได้ให้โอกาสที่จะได้เผยแพร่สู่ท่านผู้ชมสู่สาธารณะกับหลายเรื่องที่ปกติอาจจะข้ามเลยไปขอสักนิดหนึ่งเพื่อปิดท้ายครั้งนี้ก่อนคุณนิติธรมองคุณภาพของประชาชนที่ร่วมชุมนุมกันมาหลายเดือนเป็นยังไงบ้าง
คือผมคิดว่าประชาชนให้ความตื่นตัวให้ความสนใจกับการปฏิรูป
ครับ
กับการต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ให้ความสำคัญกับการตรวจสอบการบริหารราชการ
ฮะ
ให้ความสำคัญกับการที่กำหนดทิศทางการเมืองของประเทศ หลังจากการชุมนุมครั้งนี้นะครับ
ฮะฮะฮะ
แต่ที่สำคัญก็คือว่ายังขาดความร่วมไม้ร่วมมือแบบต่อเนื่อง
ฮะฮะ
ยังขาดการลงแรงลงมือทำแบบต่อเนื่อง
ฮะ
สังคมยังต้องการคำตอบจากผู้ที่ตัวเองคาดหวัง
ฮะ
ใช้กำลังใจมากกว่าแรงกาย
ฮะ
นะครับ อันนี้ทำให้การต่อสู้ของพี่น้องประชาชนนั้นเนี่ยถึงจะยืนหยัดอยู่ได้แต่ก็ไม่ได้แข็งแรงเท่าที่ควร
ฮะ และตรงนี้คุณนิติธรทำยังไง
เราก็ใช้รูปแบบเดิมก็คือเราเข้าใจสังคมไทย เราก็ต้องเดินต้องเผยแพร่ออกไป
ฮะ ฮะ
แล้วก็ต้องยืนหยัด
รองเท้าผ้าใบกับใจถึงถึง
ใช่ ก็ต้องยืนหยัดการชุมนุมให้ได้
ฮะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยเนื้อหาที่นำเสนอเนี่ยก็ต้องนำเสนอ หลังจากทำข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องมาสรุปทำให้เป็นลักษณะของเชิงวาทกรรมหรือคำขวัญ
ฮะ ฮะฮะ
เพื่อที่ให้ติด
ฮะ
เพื่อให้คนฟังแล้วเข้าใจได้ทันทีทำงานในเชิงกึ่งโฆษณา
ฮะ
นะครับเพื่อให้เพื่อให้รูปแบบการชุมนุมมันไปต่อได้
อย่าง ที่ผมได้พูดไปรองเท้าผ้าใบกับใจถึงถึงนี่ก็เป็นประโยคที่สำคัญนั่นหนึ่ง
ใช่ ก็เป็นเป็นอีกอันหนึ่ง
ฮะฮะ
นะครับในการที่จะขับเคลื่อนในการที่จะเดิน
ฮะ
นั้นที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าพี่น้องคปท.เราประกาศแล้วว่าเราจะทำภารกิจนี้เราก็จะเดินหน้าทำเราจะบอกว่าทุกที่ที่เราไปถึงเราจะยกมือเปล่าทันที
ครับ ฮะ
ว่าเรามาด้วยมือเปล่า
ฮะ
แต่เราพร้อมเผชิญสถานการณ์ด้วยความรุนแรง
นี่ก็สันติวิธีเชิงรุกอีกด้วย
คุณเลือกเอา ใช่
ฮ
เราใช้สันติวิธีเชิงรุกเรามองว่า
ะ
สันติวิธีปกติเนี่ยมันจะต้องใช้ได้กับคนที่ยังพอเหลือจิตสำนึกอยู่บ้าง
ครับ
แต่ ฝ่ายที่ไร้จิตสำนึกแล้วเนี่ยไม่สามารถใช้สันติวิธีปกติแนวระนาบได้
ครับ ฮะฮะ
นะครับฉะนั้นต้องใช้เชิงรุก นะครับเราก็ต้องพร้อมที่จะรองรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่เรายืนยันว่าเราไม่ใช่ผู้ที่ใช้ความรุนแรงแต่เราพร้อมที่จะเผชิญกับความรุนแรงทุกรูปแบบ
ครับ ฮะฮะ ครับ ครับ
ครับ
คุณนิติธรครับคงจะต้องขอคุณนิติธรที่จะได้พูดคุยกันต่อเนื่องในตอนหน้าอีกนะครับมีหลายเรื่องที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับสาธารณะกับความตื่นตัวทางการเมืองของประชาชนและกับการปฏิรูป
ครับ ครับ ได้ ครับ
วันนี้ขอบคุณมากครับคุณนิติธรครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับ ทำเนียบรัฐบาลนะครับ และการชุมนุมของคปท.เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย ที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และยืดเยื้อต่อเนื่องหลายเดือน วันนี้คุณนิติธรล้ำเหลือที่ปรึกษาคปท.ได้เล่าให้ฟัง ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่เรื่องราวที่เป็นความสำคัญจากหลายเดือนที่ผ่านมา แต่มีแง่คิดมุมมองและมีความหวังความตั้งใจสู่การปฏิรูป ติดตามกันต่อในครั้งหน้านะครับ กับ ปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิต